สวัสดีครับ พ้อกับช่องบ่าวยงค์คือเก่าครับ มื้อนี้มาส่งรถครับ ตัวนี้เป็นบรรยากาศ ลูกค้าพามากินปลาเพิ่นว่า มาเด้อครับ มาเด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้นะครับ มื้อนี้ได้มีโอกาสมาส่งรถโซนอำเภอกันทรารมย์นะครับ ท่งไฮ่ท่งนาครับมื้อนี้ อยู่นาเพิ่นนะครับ รถก็ลงมาเทิงแล้วครับ มื้อนี้นั่งกินปลาอยู่ภูสานะครับ <laughs> ครับผม โอ้ แต่เย็นดีครับ
หน่วยหวนแฮงโกแฮงปัด
บ่ โอ้ สาวหลายหน่วยเนาะพ่อเนาะ
10 กว่าหน่วย
โอ้
พุ้นหน่วยหนึ่ง อันก็หน่วยหนึ่ง สองหน่วยเลย
นานะครับ
อยู่พุ้นอีก อยู่นาพุ้นอีก อยู่นาพุ้นอีก ไม่ทนกินบ่ปลา
โอ้ ปลาหลายคักเนาะช่วงนี้เนาะ
จ้า ได้พอได้กินอยู่
ปลามันเหย้าล่ะ
โอ้ย เหย้าบ่ย่าน ย่านแต่บ่เหย้า ย่านแต่คนเหย้าก่อน กินเด้อ เด้อ บ่มีหยังก็กินเด้อลูกหลานเด้อ
ครับผมครับ
ยัง
เอ้า เต้นออกล่ะ
อย่ารีบล่ะ
ครับผม
มาเฮาถือโอกาส
หา
เดินเล่นอยู่นี่ ฉันกับคนอุบลคือกันนะ
ครับผม
เออ ฉันอยู่สำโรงเนี่ย
โอ้ พ่ออยู่สำโรงบ่
ครับ แต่ก่อนอยู่วารินคือกันล่ะ เออ เดี๋ยวนี้อยู่สำโรงครับ
ครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนำแหน่นะครับเด้อ
ส่ำเห็นนี่ล่ะลูกเอ้ย
วันนี้ก็ขอปิดคลิปส่ำนี้ครับ
ก็
สวัสดีครับ
อาศัยลูกอาศัยเต้า